สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพินนะคะพินพามากับช่อง Walk by Pinnee เดินไปกับพิณณี่ วันนี้เลยมาจากลาดหลุมแก้วก็ไล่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 มาเรื่อยตอนนี้ขับมา เจอตลาดอะไรก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ย เป็น feel เหมือนเต็นท์แล้วก็เป็นทางยาวคู่อยู่2เลน2ซอย เราต้องไปทั้งถามเขาก่อนว่าตลาดอะไร หมึกไม้เหรอ นี่มัน6:40 น.แล้ว อ้าวเขาเหมือนเขาจะเริ่มวายแล้วป่ะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นเดินง่ายๆนะคะ เดินซ้ายเดินขวา เดินคู่กัน พอซุ้มผักอะคนเลือกเยอะตลอดเลยอะ อย่างนี้หมูสไลด์โล170อ๋อ จริงๆเรามาค่อนข้างจะค่ำไปหรือเปล่า แต่ก็ยังเป็นที่น่าสนใจอยู่นะตลาดอะค่ะ เพราะว่ามีเป็น หมูกระทะที่ให้เลือกเป็นขีด ขายข้าวแล้วก็ขายทุเรียน ม้วนทุเรียน เอาไปไหน ทุเรียนยกเปลือกเหรอ นี่เขามีทุเรียนแบบทั้งยกเปลือกด้วยโอ้ทุเรียนน่ากินมากสีเหลืองสวยมังคุดด้วย ตอนนี้ขายเป็นหมูสดค่ะ โหมีให้เลือกเยอะแยะเลยอ่ะ ข้อดีของการมาดึกๆหน่อยก็ คนไม่ค่อยเยอะนะไม่ต้องเดินเบียดเสียดกัน แล้วเราได้เห็นวิถีจริงๆด้วยว่าตลาด ย่านนี้ติดๆกันนี่แหละเขาไลฟ์สไตล์ไงดูไข่ ไส้กรอกย่างน่ากินมาก อันนี้มีหมึกสดย่างค่ะตรงนั้นก็ขายเป็นร้านขายทั่วไปไป ร้านขายของชำชิ้นละ10 บาท ทุเรียนเนี่ยเห็น3เจ้าแล้วนะ โตเกียวแล้วก็น้ำนางเอกค่ะ นี่ขายน้ำพริกอ่ะมีน้ำพริกให้เลือกเยอะแยะอุ้ย feel เหมือนร้านเมื่อกี้เลยเฮ้ย มัน feel เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะที่มีแมงดาวางอ่ะแสดงว่าเขาต้องมาเป็นเครือตลาดเดียวกันหรือเปล่า ข้าวไข่เจียวก็มีครับ มีลูกชิ้นทอด โอ้ยอย่างนี้ขายไส้ย่างเหรอ ไส้ย่างกองละ20มีตับหมูด้วยอ่ะ ถ้าเทียบกันปกติแล้วเนี่ย ตลาดเขาก็จะต้องคึกคักกันประมาณช่วง4 โมง 5 โมง แต่อันนี้พินถือว่ายังมีความคึกคักอยู่นะเพราะว่าจะมีคนเดินเข้ามาอีกแล้วก็เจอต้มเนื้อ ข้าวมันไก่20 บาทอ่ะ อ้วนเอาอะไร เอาต้มเนื้อไหมคะต้องค่ะ อ้วนเอาต้มเนื้อไหมคิดว่าจะเอาต้มเนื้อไม่เอาโอเค นี่แกงโหดูปลาส้มดิ แยกบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกรอก นี่ต้มเล้ง50 บาทถุงเบ้อเร่อเลย ที่เห็นละแวกกันค่ะขายเหมือนกันคือขายขนมขายผักขายผลไม้นะคะขายไส้กรอก ขายของทอดขายของย่าง อันนี้เป็นต้มเนื้อ ต้มเนื้อแบบนี้สุก แล้วก็ต้ม เดินจบแล้ว อ๋อเป็นตลาดมินิค่ะมินิมอลหน่อยย่อมย่อม อุ้ยฟ้ามืดแล้วอ่ะฝนจะตกแน่เลย ผักไหน ผักดอง
หรือจะเอาที่
ผักดองตรงไหน
ตรงที่ซื้อคราวที่แล้ว
ที่นั่นถุงใหญ่ไปเอาถุงนั้นก็ได้ปะเจ้านั้นปะ ก็เดินทางนี้เลย มีดอกกระเจียวอ่ะ เฮ้ยเห็นผักดอกกระเจียวไม่เคยเห็น นี่วนจะมาหาของช้อปปิ้งนะกลับบ้านเราไม่มามือเปล่าแน่นอน จะมาร้านที่ขายน้ำพริกค่ะ อันนี้นิ่มมากยังคะ
อันนั้นจะเป็นงอมครับพี่
อ๋อ
อันนั้นจะหวานน้อยครับ จะหวานไม่เท่าข้างล่างนะพี่
เหรอแต่มันนิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่ลองจับดูได้เลยครับผมไม่ว่าครับพี่
อ๋อมันนิ่มมันนิ่มอ่ะอ้วน มันงอมมันนิ่มอ้วนซื้อ
น้ำพริกอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ
ขอ
มีตาแดงตาแดงแมงดาปลาทูแมงดาปลาร้าแมงดาลาบปลาดุกพริกเผาค่ะ อันนี้ผักอบอายอ่ะพี่ผักขมอร่อย แต่ปลาร้าก็มีนะคะปลาร้า
ตามมันนั้นปลาดุก
เรียวน้ำพริกอะไรดีคะ
ผักดองด้วยไง
ก่อนนะคะทานได้เลย
อันนี้เรียกว่าตลาดอะไรคะ
ตลาดระแหงค่ะ
ตลาดระแหง
คลองถมระแหง
มีทุกวันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นตลาดเย็นนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะค่ะค่ะ
มาได้เลยค่ะ